มาเอาเลี้ยงมา
อ่าเดี๋ยวร่อนไปก่อนเดี๋ยวร่อนไปก่อนเดี๋ยวลุงเขาจะร่อนให้ให้ดูนะฮะเดี๋ยวลุงเขาตักก่อน จริงๆต้องร่อนต้องเวียนเวียนวนๆนะทำวนๆนะครับ
เอ้ยขายแล้วทำไงเสื้อสีชมพูเนี่ยทำไง
อ่านี่ดูวิธีการร่อนของลุงนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับเนี่ย อันนี้ชื่อลุงเล็กลุงเล็กประชีพนะครับคนนี้ชื่อประชีพนะลุงเล็กนะครับ
นั่นแหละ
ครับ
ต้องถ่ายสิลูก วิธีร่อนอ่ะอ่าจิ๊ก
ถ้าเกิดมันมีทองจะเป็นเม็ดสีเหลืองนะฮะจะมองเห็นเลยนะครับ
อันนั้นลูกเอาเร็วๆรับขอบคุณค่ะ
น่าจะเจอแล้วนะ
เที่ยงได้ เจอไหม มามา หันมาไอ้สองคนขึ้นให้คนอื่นเขาลงสิขึ้นได้
เดี๋ยวให้ได้ก่อนให้ได้ก่อนเดี๋ยวขึ้น ยังไม่ได้เลยอ่ะ อีกรอบอีกรอบใจเย็นใจเย็น ถ้าได้เดี๋ยวก็ได้ปั๊บ
อาเพทายถ่ายสิ
ต้องก้มร่อนลูกร่อนแบบนั้นไม่ใช่ร่อน
ต้องต้อง
เออ ทองมันจะจมทิ้ง ลอยขึ้นมามันจะ
โกยมาเงี้ยมันเหมือนแล้วหนูแบบ
ต้องร่อนในน้ำเขาต้องร่อนในน้ำ
ไม่ใหญ่นะ
เม็ดใหญ่ๆคือได้เม็ดมันเลย
ครับ
อ๋อนี่ถ้าทองมันไม่ไปกับเขา
ไม่ไป
ทองทองก็จะ
น้ำจืดครับน้ำจืด
ในร่องนี้ที่เราเป็นสะดือนี่ นี่เป็นสะดือแบบนี้อยู่ในนี้ ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อถ้าเป็นทองเขาจะลงมาอยู่ข้างล่างก่อนเลยใช่ไหม
ครับนี่เป็นวิธีการร่อนทองนะฮะก็กำลังร่อนกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็ยังไม่ได้เท่าไหร่นะฮะ
ไปที่ยังก็ยังแต่ทอง
แวบๆมา
ถ้ามีนะ ไม่มี
นี่ทำไม่ได้หรอก
โอเคนะครับ การร่อนทองบางสะพานนะครับ SunitJo ครับ ขอบคุณที่ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
มาตั้งเดี๋ยวได้